เราสามารถที่จะล็อคระบบการทำงานของกล้องได้ในระหว่างที่ใช้งาน เพื่อป้องกันการเปลี่ยนระบบการทำงานโดยที่เราไม่ตั้งใจนะครับ สามารถเลือกฟังก์ชันที่จะล็อกได้โดยการเข้าไปที่ Menu Setup Button Dial Setting Lock ตั้งค่าการล็อกหรือ Lock Setting นะครับ เลือก Unlock ก็คือไม่ล็อคการทำงาน All Function คือล็อกทั้งหมด Select Function คือล็อกเฉพาะที่เลือกเอาไว้ จากนั้นเข้าไปตั้งฟังก์ชันที่จะทำการล็อกนะครับ เข้าไปที่ Function Selection เลือกฟังก์ชันที่จะล็อกนะครับ มีได้ทั้งหมดเนี่ย 72 ฟังก์ชัน วิธีการล็อกนะครับ ให้กดปุ่ม Menu ค้างเอาไว้จนหน้าจอขึ้นว่าล็อก ส่วนการปลดล็อกเนี่ยให้กดปุ่ม Menu ค้างเอาไว้จนคำว่าล็อกหายไป